อุ๊งอิ๊งแชร์ไอจีบอกทักษิณถึงบ้านจันทร์ส่องหล้าเรียบร้อย อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแชร์ไอจีทักษิณถึงบ้านจันทร์ส่องหล้าเรียบร้อยตอน 6:33 น.จากกรณีที่กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมได้อนุมัติให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีชื่อใน 930 รายชื่อได้รับการพักโทษภายหลังเข้ารับโทษเป็นเวลา 6 เดือนตามที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ และเมื่อเวลาประมาณ 6:09 น.วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 67 นายทักษิณได้นั่งรถตู้สีดำทะเบียนพศ 1414 ซึ่งมีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวนั่งข้างๆเดินทางออกจากโรงพยาบาลตำรวจกลับไปบ้านจันทร์ส่องหล้า ล่าสุดนางสาวแพทย์องานชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบุตรสาวนายทักษิณได้โพสต์ไอจีเป็นภาพที่นั่งอยู่บนรถคันเดียวกันกับนายทักษิณขณะออกจากโรงพยาบาลตำรวจพร้อมระบุข้อความในโพสต์ต้นฉบับว่าคุณทักษิณถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเวลา 6:33 น.ภูมิธรรมโต้เดือดชัยธวัฒน์ยืนยันเศรษฐาไม่ใช่หุ่นเชิด ภูมิธรรมโต้เดือดชัยธวัฒน์ยืนยันเศรษฐาไม่ใช่หุ่นเชิดฟาดแรงคิดแบบนี้ไม่เคารพความเป็นมนุษย์ จากกรณีนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเตือนให้ระวังสภาวะการมีนายกรัฐมนตรี2คนหลังนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการพักโทษและปล่อยตัวกลับบ้านจนอาจเกิดปัญหาการบริหารงานของรัฐบาลได้นั้น ล่าสุด 18 กุมภาพันธ์ 67 นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าความคิดแบบนี้อาจถูกมองว่าสร้างสรรค์มองการไกลแต่ควรจะนำไปใช้คิดสร้างประโยชน์ให้กับประเทศมากกว่าอย่าจินตนาการจนเกินไปเพราะการพูดแบบนี้ไม่เป็นการเคารพความเป็นมนุษย์ของคนอื่นโดยเฉพาะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพราะมนุษย์ทุกคนมีความเป็นตัวเองไม่ใช่มองทุกคนเป็นหุ่นเชิดการที่จะคิดแบบนี้ได้ต้องคิดมาจากประสบการณ์ที่ตัวเองเคยเจอหรือประสบการณ์โดยตรงอย่าไปคิดแบบนั้น พ้นเลยบ้านเมืองบอบช้ำมามากแล้วช่วยกันคิดสิ่งที่ดีและสร้างสรรค์ดีกว่า ไม่มีใครยอมให้ใครมาเชิดใครง่ายๆหรอกในสังคมถามตัวเองว่าตัวเองยอมไหมถ้าไม่ยอม ก็คิดว่าคนอื่นก็คงไม่ยอมเหมือนกันนายภูมิธรรม กล่าว รองนายกรัฐมนตรียืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้คณะรัฐมนตรีทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเองมีจิตใจที่คิดจะแก้ไขปัญหาบ้านเมืองและพร้อมจะรับฟังความเห็นคนอื่นแต่หากมองว่าการรับฟังความเห็นแล้วเอาใช้ทำงานจะกลายเป็นหุ่นเชิดต่อไปการรับฟังความเห็นจากผู้อื่นก็จะลดน้อยถอยลง ส่วนสถานการณ์ทางการเมืองหลังจากนายทักษิณได้รับการพักโทษจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าขึ้นอยู่กับสมมติฐานถ้าคิดว่านายทักษิณมีศักยภาพมีความสามารถเข้าไปครอบงำหรือแทรกแซงได้ก็คงคิดไปว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีนายกรัฐมนตรี2คนแต่นายทักษิณเคยประกาศชัดเจนแล้วว่าจะกลับมาใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่กับครอบครัวเมื่อกลับมาก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างตรงไปตรงมาจึงต้องตั้งคำถามกลับไปว่าทำไมบางคนถึงคิดว่าคนอื่นจะต้องคิดไม่ดีตลอดกาล โดยส่วนตัวไม่คิดว่าการเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะเรื่องนี้เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นต้องมีเงื่อนไขเช่นปัญหาเศรษฐกิจถ้าทำให้ดีขึ้นไม่ได้ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าทุกภาคส่วนและประชาชนร่วมมือกันการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีส่วนตัวเชื่อมั่นว่าหลังจากนี้สถานการณ์ในภาพรวมจะดีขึ้น